หากผมเพลงอะไรดีอะเพลงอะไรที่เสียงมันไม่สูงมากอะ ฝนยังไม่จางอ่ะรักเอ๋ยก็ได้รักเอ๋ยรักเอ๋ยก็ได้ รักเอ๋ยสูงไหมวะเคยเป็นนึงนะโอเคลองรักเอ๋ยแล้วกัน โอ้ ดนตรีดังมาก แม้เวลาจะลบเลือนทุกสิ่ง ให้มันจางหายแต่ฉันใช้ทั้งหัวใจ จดจำเรื่องของเธอ แม้จะทรมาน ที่ต้องห่างแสนไกล แต่ฉันยังคงหายใจ เพื่อรอวันพบเจอ กี่คงคาที่กันเรา กี่เที่ยวเขาที่ขวางทางหรือแม้รอยพันขวากน้ำใจจะข้ามไป กี่ราตรีที่ล่วงเลยผ่านเวลาที่หมุนไป เมื่อกี้ปลาหรือเปล่า ทำไมมันว่ายไปเร็วมากเลยขอบคุณครับ รักเอ่ยแม้นานนานไม่เคยจาง ใจนี้ยังคงเป็นของเธอไม่เคยมีวันห่างไกล รักเอ่ยเมื่อรักเธอเกิดใน ใจ ไม่มีวันที่รักจะจากไป นานเท่าไรยังผูกกัน โอ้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  โอ้ เฮ้ย ลำโพงดับ ตรงนั้น ความรักเธอก็เหมือนกันผมขอไปดูแมวแป๊บนึงนะเหมือนมันจะฉี่รถที่นอนผมแป๊บนึงนะ น้องสด ออกไปแล้ว โอ้ยน้องสด กลางทาง ลืมแม้ลอยพันขวาน้ำใจจะข้ามไปแมวฉี่หรือยังอะน้องสดยังไม่ได้ฉี่ใช่ไหม ยังไม่ได้ฉี่ที่นอนมุมใช่ไหม ลาที่หมุนไปทุกนาทีของใจ คือน้องเคยฉี่ในที่นอนผมหลายรอบมากฉันยังรอรักเอ่ยแม้นานนานไม่เคยจาง ใจนี้ยังคงเป็นของเธอไม่เคยมีวันห่างไกล รักเอ่ยเมื่อรักเธอเกิดใน ใจ ไม่มี วันที่รักจะจากไป นานเท่าไรยังผูกกัน โอเคโซโล่แล้วแป๊บนึงผมขอไปดมดมที่นอนก่อนนะว่ามันมีฉี่หรือเปล่า โอเค ยังไม่ฉี่ฮะ พิสูจน์แล้ว โล่งอก ฮุกสุดท้ายฮะ ฉันยังรอรักเอ่ยแม้นานนานไม่เคยจาง ใจนี้ยังคงเป็นของเธอไม่เคยมีวันห่างไกล รักเอ่ยเมื่อรักเธอเกิดใน ใจ ไม่มีวันที่รักจะจากไป นานเท่าไรยังผูกกันฮะโอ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  โอฮะโอฮะโอฮะโอ no รักเอ้ย โอ้ย นมสด ยังไม่อึเอ้ยยังไม่ไม่อึยังไม่ฉี่ใช่ไหม สวัสดีครับ ลา ลา ยังไม่ฉี่นะครับ น้องยังไม่ฉี่โอ้ยลองด้วยลองด้วยอ่ะลอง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 อ่ะลองลองห้ามฉี่นะถ้าจะถ้าปวดฉี่เมื่อไหร่บอกบูมนะผมจะได้เปิด เปิดประตูให้โอเค อ่ะระวังนะระวัง โอเค เฮ้ยตะกี้ผมนึกออกแล้วผมจะร้องเพลงอะไรต่อไปแต่ทำไมตอนนี้มันนึกไม่ออกแล้วอะ อะไรกัน มันเป็นไปได้ไงวะ เดี๋ยวนะ เฮ้ยอ๋ออ๋อตะกี้นี่เฮ้ย จะร้องเพลงอะไรวะ อืม เฮ้ยผมจะร้องเพลงอะไรอะผมขอกดกลับกันไป ขอให้เธอใจดีเหรอ โอเคโอเค วู้ โปรดบอกฉันว่าโลกนี้มันยังไม่เลวร้ายเกินไปและพรุ่งนี้ มันยังไม่แตกสลายไปขอให้เธอใจดีกับฉัน โอ้โห อยากร้องเพลงต่ำๆแต่เพลงนี้สูงอะโอเคอ่ะลองลองเพลงอิจฉาแล้วกันนะมีคนขอเยอะมากแต่ว่าผมไม่รู้เพลงอิจฉาสูงหรือเปล่าอะ เพลงเมื่อกี้ไม่ไหวนะครับวันนี้ไม่ไหว รอเลยครับวันไหนเสียงผมตื่นผมจะมาไลฟ์แบบยาวๆเลย อืม คนอย่างฉัน เธอรัก อ่าโอเคท่อนท่อนฮุกดีกว่า วอร์มเสียง รู้ไหมฉันโคตรอิจฉาที่เธอรักเขา รู้ไหมฉันโคตรอิจฉาที่เธอมีแต่เขา ฉันมันก็แค่ทำให้เธอคลายเหงา ทั้งที่รักเธอไม่แพ้เขา มันอิจฉาที่เขาได้ใจเธอไปครอบครอง ดาดา เฮ้ย หาน้ำผึ้งผสมน้ำมันกินโอ้ยขอบคุณครับอืมจิ๊บขอบคุณฮะ หาน้ำผึ้งผสมมะนาวกินผมต้องผมว่าจะลงไปหาแบบอะไรกินเพื่อให้มันชุ่มคอนะครับ เสียงหายหมดแล้ว รู้ไหมฉันโคตรอิจฉาที่เธอรักเขา รู้ไหมฉันโคตรอิจฉาที่เธอมีแต่เขา เฮ้ย เฮ้ยเสียงหาย โอ้ มันเป็นไปได้ไง โอ้ อิจฉาที่เขาได้ใจเธอไปครอบครองวิจะถึงพันคนแล้วอยากให้ถึงพันคนอ่ะ <coughs> แต่ถ้าไม่ถึงไม่เป็นไรนะฮะไม่เป็นไรเราค่อยสะสมแต้มไปเรื่อยๆ เอาใหม่ท่อนฮุกท่อนฮุกเอาใหม่เอาใหม่ท่อนฮุกท่อนฮุกแก้ตัวแก้ตัว เฮ้ย รู้ไหมฉันโคตรอิจฉาที่เธอรักเขาอีกสองคนพันหนึ่งว้าวไม่เคยไลฟ์สด TikTok ถึงพันเลยอิจฉา ที่เธอมีแต่เขาหนึ่งพัน ฉันมันก็แค่คนที่เธอคลายเหงา ทั้งที่รักเธอไม่แพ้เขา โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณสร้อยตะกี้ด้วยนะครับ เขาได้เจอฉันโคตรอิจฉาที่เธอรักเขา รู้ไหมฉันโคตรอิจฉาที่เธอมีแต่เขาโอ้ยแรงมาแล้วฉันมันก็แค่ ทำให้เธอคลายเหงา ทั้งที่รักเธอไม่แพ้ เขา หนึ่งพันคนแล้วแรงมาขอบคุณหูกระต่ายตะกี้ด้วยใจเธอไปครอบครอง เย้ โอ้ยถึงหนึ่งพันคนขอบคุณครับขอบคุณครับ ครั้งแรกในชีวิต ถึงมันอาจแบบว่ามันอาจจะไม่ได้เทียบแบบเท่ากับแบบว่าคนที่แบบโหคนดูเยอะๆในในไลฟ์แต่ว่าแค่แค่นี้ก็แบบดีใจมากแล้วฮะขอบคุณครับขอบคุณครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมร้องเพลงอะไรต่อดีผมต้องรีบหาเพลงร้องแล้วก่อนที่คนจะออกไปแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเออหืมสวยละแล้วเสียง โอ้ยเพลงอะไรดีอะเพลงอ่ะเอาคู่ชีวิตแล้วกันเนาะ <laughs> คู่ชีวิตแล้วกัน เออเนี่ยมีคนบอกให้เต้นโชว์ระหว่างผมหาเพลงไม่ได้ผมก็จะแบบเต้นผมน่าจะเต้นโชว์ไปดีไหม ฮูวีฮูวีฮู ฮู กระต่าย กระต่าย จินตลีลาประกอบเพลงคืออะไรครับ คนส่งของให้เยอะมากขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ โอเคคู่ชีวิตฮะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยว้าว อย่าเพิ่งออกไปไหนนะโอเคจะร้องแล้ว เธอคือทุกสิ่งในความจริงในความฝัน คือทุกอย่างเหมือนใจต้องการเธอเป็นนิทานที่ฉันอ่านมีหลายคนบอกว่าเออเสียงผมแอบแอบคล้ายๆพี่โอมค็อกเทลด้วยฮะเธอคือหัวใจไม่ว่าใครไม่อาจเทียมเทียบเท่าเธอจึงโชคดีที่เจอ ได้ตกหลุมรักเธอ ได้มีเธอบูมผ่าซีดเป็นไงบ้าง โอ้โหผ่าซีดคือแบบแสบซีดเลยครับ คงจะมีเพียงเธอทำให้โลกนั้นหยุดหมุนเพียงเธอสบ ตา ฉันคู่ชีวิตและคู่เราเปล่า <laughs> เธอที่หยุดหัวใจของฉันไว้ตรงนี้ได้ครับได้ครับตรงที่เธอ สร้อยมาอีกแล้ว เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทั้งหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดียวพี่บูมมีวิธีร้องเสียงสูงไหมตะกี้เห็นอยู่ นอนเร็วๆครับนอนเร็วๆแล้วเสียงเราจะดีมากแล้วก็เวลาร้องเสียงสูงห้ามเกร็งเด็ดขาดแต่ว่าวันนี้ผมก็ทำไม่ไหวเหมือนกันครับ เพราะเมื่อคืนนอนดึกมาก เธอคือรักจริงฉันยอมทิ้งทุกๆอย่างเพียงเพื่อเธอจึงฟ้าให้มาเจอ ให้เธอคู่กับฉันให้เราได้เดินเคียงข้างกันนับจากนี้ คงจะมีเพียงเธอทำให้โลกนั้นหยุดหมุนเพียงเธอสบ ตาฉัน คงจะมีเพียงเธอที่หยุดหัวใจของฉันไว้ตรงนี้ตรงที่เธอ เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทั้งหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดียว ร้องเสียงสูงยังไงไม่ให้เหินนะครับก็คือ เวลาร้องเสียงสูงใช่ไหมครับคือเราเอ่อถ้าหมูเราสูงมากเนี่ยเราจะเก่งแล้วเราจะเก่งพอเราเก่งปุ๊บ เสียงมันก็จะแบบเออ เนี่ยมันจะเอออันเนี้ยมันจะเหิน เราต้องควบคุมมันดีๆคือแบบถ้าเราฝึกบ่อยๆอ่ะเราจะคุมได้ซึ่งผมก็ยังต้องฝึกอยู่เหมือนกันนะครับอันอันนี้เรื่องจริง อันแรกเลยคืออย่าไปเก่งมันเวลาร้องแล้วก็ แบบโฟกัสเสียงดีๆอ่ะแบบพอพอมันจะเหินปุ๊บอ่ะ พยายามคิดในใจว่าอย่าให้มันเหิน งงไหมผมอธิบายงงไหมแต่ว่า feel feel นั้นฮะ วันนี้สร้อยแบบหนักคอมากครับแต่พร้อมหนักอีกครับจะทุกข์ หรือยามที่เธอนั้นสุขใจยามป่วยไข้หรือสุขกายสบายดี ฉันอยู่ตรงนี้ และจะมีเพียงเธอทุกวินาทีจะอยู่ใกล้ไม่ห่างไกลแต่เคียงชิดไม่ห่างไปไม่ไปไหน เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใดเพลงยื้อเหรอครับ ใจฉันมีเธอเพียงเธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอเพียงเธอที่รอฉันขอภาวนาต่อหน้าฟ้าแสนไกลเขินเลยนั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด เกิดชาติไหนฉันมีเธอมีสร้อยอีกแล้วขอบคุณครับโอ้โห โอ้ โห คุณพี่ คุณพี่ชื่ออะไรอ่ะ คุณลานัท แอล เอส คุณพี่ คุณพี่ส่งสร้อยทองให้ผม เอ้า โอ้แต่ละโอ้ยโอ้ย โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ ผมขอจำชื่อคุณพี่ไว้นะครับคุณพี่ คุณพี่อะไรนะฮะแป๊บหนึ่งนะฮะ คุณพี่คุณลานัท แอล เอส ขอบคุณ คุณพี่คุณลนัทนะครับ โหคุณน้า คุณน้า เกินไป อ่ะยื้อยื้อยื้ออ่ะร้องต่อครับร้องต่อร้องต่อ ร้องต่อฮะ ขอบคุณนะครับ ฮู้ ให้เรียกพี่ค่ะ คุณพี่ได้ครับ <coughs> คุณพี่ฮะขอบคุณมากมากนะครับผม เด เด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  เดเด อุ้ยขอมองใจอีกรอบ ได้ครับคุณพี่ เดิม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  โอเค ตาทั้งสองมองเจ้าในตอนที่เฮาทั้งสองยังอยู่ แต่ มื้อนี้บ่เป็นมื้อ สุดท้าย เวลาล่วงเลยมาฟันฝ่าชีวิตความหวังตั้งต่อ เงินขอบคุณครับ ไม่รู้ว่ายามเธอก็ยังมีเจ้า การบ้านเสร็จยังยังครับยังไม่ได้ทำครับ ยื้อเอาไว้สำใดบาดหยุดเข็มของนาฬิกา เบิ่งสายตาเจ้าก็หูว่ากำลังสิลาไกลมาอีกแล้ว ใจ สิขาด ความเยือกเย็นกลืนใจคุณมัวบ่ฮู้กำลังหวาดกลัวหยัง ยันต้องใช้ชีวิตลำพังฝืนอยู่ต่อไปโดยบ่มีเจ้า โอ้ คุณนก คุณนกครับ คุณนกสร้อยเพชร ไปโจไปหนึ่งสมาธิร้องเพลงร้องเพลง แลกชีวิตคงบ่สำคัญถ้ามันสิยื้อเจ้าไว้ สุดท้ายก็ยื้อบ่ได้ โอ้ โอ้คุณน้า คุณน้า คุณนกกนกวันนะครับตายแล้ว อะไรกันครับเนี่ย โอเคครับผมต้องมีสมาธิในการร้องแต่ว่า ผมก็อดไม่ได้ที่จะขอบคุณครับผม เออ no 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 คืออะไรอ่ะขอบคุณครับยื้อเอาไว้ซ้ำใดบ่อาจโอ้ย มาแล้วมาแล้วดนตรีใหญ่ขึ้นแล้วกาเบิ่งสายตาเจ้าก็หูว่ากำลังสิลาไกล ใจ สิขาดดนตรีใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้ว ความเยือกเย็นกลืนใจคุณมัวบ่หูคุณก๊อฟแสนแสนยา กลัวยัง ย่านต้องใช้ชีวิตลำพังฝืนอยู่ต่อไปโดยบ่มีเจ้า ย่านต้องกลายเป็นคนถูกลืมกลัวน้ำตาซึมไปจนในรังแลกชีวิตคงบ่สำคัญที่มันสิยื้อเจ้าไว้ ตายแล้วมีแต่ Sugar Daddy Sugar Sister เย็นกลืนใจคุณมัวบ่หูกำลังหวาดกลัวอีหยัง ย่านต้องใช้ชีวิตลำพังฝืนอยู่ต่อไปโดยบ่มีเจ้า ย่านต้องกลายเป็นคนถูกลืมกลัวน้ำตาซึมไปอุ้ยขอบคุณฟ้าคุณฟ้านะครับโอ้ผมอ่านชื่อไม่ทันแล้วชีวิตคงบ่สำคัญถ้ามันสิยื้อเจ้าไว้ สุดท้ายก็ยื้อไม่ได้ อุ้ยขนรักแร้โผล่หรือเปล่า อุ้ยน้องแมวมาอีกแล้วขอบคุณคุณชนลี่ชนโอ้โอ้ตายละอุ้ยคุณคุณฟ้าคานกเอ่อโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ส่งแบบดอกไม้ดอกมะลิดอกกุหลาบหรืออะไรมานะครับขอบคุณมากครับ ตายแล้ว <coughs> คือวันนี้นะครับเสียงผมหายไปแล้ว แต่ว่า สติกเกอร์ทำให้เสียงผมมา <laughs> พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นเสียงยังหายเหมือนเดิมครับแต่แค่เรียกได้ว่าอะไรอะเรียกได้ว่ามีกำลังใจมีแรงใจในการ ฮึดสู้กับเสียงนะครับเสียงหายเมื่อไหร่ครับเดี๋ยวนอนเดี๋ยวมันก็คืนมาแหละหรือเปล่าโอเคมองใจนะมองใจ โห มองใจร้องยากเหมือนกันนะเป็นเล่นไป พันสามแล้วโอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคน <coughs> ย่าฝากเพลงมองใจด้วยนะครับใครเพิ่งเข้ามานะครับผมชื่อบูมนะครับบูมสหรัฐนี่เหมือนชื่อช่องเลยเราชื่อบูม แล้วก็เพลงนี้ชื่อมองใจนะครับผมเป็นเพลงผมเองนะครับขอบคุณนะครับผม ถ้าในวันนี้เธอยังพี่โอเคทำยาจัด <laughs> อะไรครับอะไรครับถือว่าร่วมสนุกกันครับมาร่วมจอยกันนะฮะ เหมือนยังไม่เจอกับคำตอบนั้นขอบคุณพี่ปลื้มไงครับพี่ฝนดอกไม้ด้วยครับผม รู้จะตอบอย่างไร กับความในใจที่ฉันมีมานานสิ่งเดียวที่รู้เมื่อไรที่เธอต้องการเธอจะมีฉันเสมอ ฉันไม่มีคาถามีแต่ความรักที่ธรรมดาได้แค่ภาวนาให้เธอเข้าใจ รอสักวันเธอรู้ว่าฉันมันรักแต่เธอเท่านั้นรักฉันไม่เคย เธอพอจะเห็นเห็นมั้งไหมว่ามีใครที่รักเธอรักเธอไม่ว่าจะนานแค่ไหน แม้มองไม่เจอด้วยตาอยากให้มองด้วยหัวใจแล้วเธอก็คงจะพอรู้ใจ อยากให้เธอเห็นเห็นสักครั้งแค่มีฉันในสายตาหันมามองกันสักนิดได้ไหม ฉันพร้อมจะทำเพื่อเธอและให้เธอทั้งหัวใจแค่เพียงได้ยืนอยู่ในสายตา ขอยืนพนมมือเลยครับจุ๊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 บ ขอบคุณแดดสติกเกอร์ทุกอย่างนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเค ทำความเคารพเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวผมจะร้องเพลงแล้วผมอาจจะไม่ได้พูดนะครับแต่ยกยกยกมือแทนฉันไม่มีคาถามีแต่ความรักที่ธรรมดาได้แค่ภาวนาให้เธอเข้าใจ รอสักวันเธอรู้ว่าฉันมันรักแต่เธอเท่านั้นรักฉันไม่เคยให้ใครเธอพอจะเห็นเห็นมั้งไหมว่ามีใครที่รักเธอรักเธอไม่มีมีคนบอกให้เต้นด้วยเหรอ เพลงนี้เต้นได้ไหม มองไม่เจอด้วยตาอยากให้มองด้วยหัวใจแล้วเธอก็คงจะพอรู้ใจ อยากให้เธอเห็นเห็นสักครั้งแค่มีฉันในสายตาหันมามองกันสักนิดได้ไหม ฉันพร้อมจะทำเพื่อเธอและเธอทั้งหัวใจแค่เพียงได้ยืนอยู่ในสายตายิ่งดึกยิ่งเพี้ยนนะ <coughs> โนโอ้ยกลายเป็นเจ้าสาวไปแล้วขอบคุณนะคะ <laughs> อืม อยากให้เธอ <coughs> แค่มีฉันในสายตาหันมามองกันอุ้ยขอบคุณครับคุณคุณพี่จอยฮะ ฉันพร้อมจะทำเพื่อเธอไหลเธอทั้งหัวใจแค่เพียงได้ยืนอยู่ในสายตา อุ้ยมันคือแหวนหรือมันคืออะไรอ่ะ ขอบคุณครับอุ้ยพันเจ็ดแล้ว บ้าจริงเอาดี อ๋อผมไม่เคยมีคนดูเยอะขนาดนี้มาก่อน ไม่ <coughs> เป็นไรครับในฐานะที่ <coughs> ผมเป็นเอ่อเรียกได้ว่า <coughs> ทุกสายตากำลังจับจ้องไปที่หน้าจออยู่นะครับ โอเคผมจะทำให้ดีนะครับผมเอาเพลงอะไรอีกดีฮะ เพลงเมื่อกี้นะครับชื่อเพลงว่ามองใจนะครับใครที่เข้ามานะครับผมและยังไม่เคยฟังนะครับลองไปหาฟังกันได้นะครับ หาฟังกันได้ฮะ โอ้ my god เสียงผมเสียงผมอ่ะรักแท้รักแท้หน่อยมา 我永远爱你เสียง ต่อให้ระยะทางไกลเท่าไร ก็ไม่อาจขวางทางของหัวใจ ต่อให้ฟ้าที่ดูกว้างใหญ่ แต่รักกว้างกว่านั้น คำว่ารักไม่เคยแพ้อะไร ทั้งทั้งสองหัวใจเคียงข้างกันรักที่จบลงคงแค่เพียงเพราะรักกันยังไม่มากพอ สิ่งเดียวที่ฉันจะยอมแพ้ไปก็คือเธอไม่ต้องการ ถ้าเธอยังรักกันฉันไม่มีวันจะเปลี่ยนหัวใจ ตราบใดที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอคำว่ารักของฉันมีไว้ให้เธอเมื่อชะตาชีวิตได้ขีดให้เราพบเจอจะกอดเธอไว้ให้นานเท่านานฟ้าหรือดินจะขวางรักเราจะข้ามผ่านไป ไกลแสนไกลเท่าไรหัวใจเราใกล้กว่านั้นเหมือนทั้งคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่ารักแท้ไม่แพ้สิ่งใด โอ้คนขอติดฝนเยอะมาก ผมร้องติดฝนไปสองรอบเลยครับแต่ว่าเดี๋ยวถ้าคนขอเยอะๆก็เดี๋ยวอาจร้องอีกรอบหนึ่งก็ได้ กับเรื่องใดๆแค่จับมือกันไว้ เท่านั้นพอสิ่งเดียวที่ฉันจะยอมแพ้พ่ายก็คือเธอไม่ต้องการ ถ้าเธอยังรักกันฉันไม่มีวันจะเปลี่ยนหัวใจ ตราบใดที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอคำว่ารักของฉันมันมีไว้ให้เธอเมื่อชะตาชีวิตได้ขีดให้เราพบเจอจะกอดเธอไว้ให้นานเท่านานฟ้าและดินจะขวางรักเราจะข้ามผ่านไป ไกลแสนไกลเท่าไรหัวใจเราไกลกว่านั้นแม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่ารักแท้ไม่แพ้สิ่งใด Oh no เธอไม่จำเป็นต้องคอยอธิษฐานให้ฉันรักเธอตลอดไป เพราะฉันไม่เคยเปลี่ยนฟ้าและดินจะขวางรักเราจะข้ามผ่านไป ไกลแสนไกลเท่าไรหัวใจเราไกลกว่านั้นแม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่ารักแท้ไม่แพ้สิ่งใด อยากฟังเป็นไรไหมพี่ต้าอูผมอยากร้องเป็นไรไหมมากครับ แต่ประเด็นคือ เสียงผม <laughs> เป็นไรไหมเธอมีใครโอ้โห เสียงผมวันนี้ไม่ไหวครับ ผมต้องร้องเพลงแบบที่อ่ะเรียกได้ว่า save เสียงของวันนี้ไปก่อนนะฮะแล้วก็ถ้าวันไหนนะครับที่เสียงผมมานะครับแบบเสียงผมแบบฟิตๆเลยนอนอิ่มๆนอนไม่ไม่ดึก ผมจะมาไลฟ์แบบสะใจสะใจเลยก็คือผมจะอยู่ยาวๆนะครับแล้วก็ ทุกคนก็ เข้ามาก็ เข้ามานะครับเอออะไรผมพูดอะไรอ่ะงงมากผมพูดอะไรงงมากต้องไปฝึกเรื่องการพูดซะแล้วนะสิ เอ่อช่วงนี้นอนดึกเหรอครับเอ่อไม่ใช่ช่วงนี้ <laughs> มันคือนานมันคือนานมาแล้วที่ผมนอนดึกซึ่งผมไม่อยากทำแบบนั้น แต่นะครับวันนี้ที่ผมมาไลฟ์เนี่ยโชคดีที่ผมอาบน้ำแล้วเพราะฉะนั้นแล้วผมไลฟ์เสร็จปุ๊บผมก็แค่ นอน เฮ้ยหรือกินข้าว